สวัสดีทุกคนค่ะวันนี้ ออจะพามาดู น้องห่านสองตัวค่ะ มาดูความน่ารักของเขานะคะ เขาอยู่บนเกาะค่ะ อันนี้คือห่านธรรมชาตินะคะไม่มีเจ้าของค่ะ
Joo. Ja siellä samassa paikassa kohta kun linnukki. No heitä ihan lähelle vaan, kyllä ne siihen tulee. Vai onko vatsa täys jo?
ไม่ให้กินขนมปังใกล้ๆแล้วนะคะ
Ne tulee kädestä syömään.
เขาไม่ทำร้ายแล้วค่ะ
Pelkä.
มาใกล้แล้วนะคะ แล้วก็มีขู่ด้วยค่ะ เขาไม่กลัวเลยนะคะ
Joo, ei niin paljon, ettei tukehdu. Tukehtuu kohta. Odottaa vähän.
ก็ยังมีเสียงขู่ อยู่นะคะ
Joo, se on mökkilintu nyt ei ole.
ไม่กลัวคนด้วยค่ะ
Tulee vatsa täys. Ei tää ihan lähellä. Onks, onks toi nyt toinen, ei sama kuin äsken söi?
Sama.
Mistä tiedät? Ne on samannäköisiä.
นี้อ้อก็เอาความน่ารักของห่านสองตัว นี้มาฝากทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อ ทำคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ